ท่านทั้งหลายนะ วันนี้ <laughs> เราไม่เคยไลฟ์สดเนาะ ผ่านทางช่องทาง YouTube นะ ครั้งนี้ก็เป็นการทดสอบนะ ทดสอบไลฟ์สด เพิ่งทำเป็นครั้งแรก <laughs> ไลฟ์สดผ่านทาง ก่อนหน้านั้นเราก็มีแต่ทำคลิปวิดีโอนะ คลิปวิดีโอแล้วก็มาตัดต่อแล้วก็เอาลง YouTube เนาะ คราวนี้เราลองมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ดู <laughs> ซึ่งไม่เคยทำเนาะ ทำเป็นครั้งแรก ก็ลองดูเนาะ ก็เลยพาเดินมาดูที่จุดทำงานของเรา นี่คือเบื้องหลังการทำงาน ภาพเบื้องหลังการทำงาน ซึ่งหล่อเกศองค์ปู่อนันตชัยเดชาราชศรีนาคบุรี หล่อเสร็จแล้วนะ ก็เอามาเก็บไว้ในตะกร้า ในตะกร้าเพื่อที่จะรอให้ครบจำนวนนะ ครบจำนวนแล้วก็จะเอาไปติดองค์ปู่พญานาคอยู่ตรงนู้นที่เรามองเห็นด้านหลังเนาะ นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเกล็ด แบบเกล็ดที่เราหล่อทุกวันนะ ก็จะประมาณนี้ แบบเกล็ด นี่ก็คือแบบครีบเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบครีบนะ นี่ไปยืมของท่านพระอาจารย์ท่านมา ท่านก็เมตตาเอาให้มาทดสอบ เอามาทำจริงนี่แหละ ไม่ได้ทดสอบนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำงานของพวกเรา ก็จะทำงานหล่อเกล็ดแล้วก็หล่อครีบ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลแห่งใบไม้ร่วง ใบไม้ก็ร่วงเยอะ ก็จะเห็นเต็มสถานลานธรรมนะ ลานธรรมของเราตรงนี้ นี่คือครีบที่เราหล่อไว้ วันนี้ไม่ได้หล่อ เพียงแต่ว่านี่โยมเขามาทดสอบ มาเรียนรู้วิธีการหล่อด้วย นี่คือที่เราหล่อเมื่อวานนะ หล่อเก็บไว้เมื่อวาน ก็จะประมาณนี้ ก็จะประกบเป็นคู่อย่างนี้ นี่ก็ปู่พญานาคเนาะ ที่เรากำลังสร้าง ช่างก็ช้าเสียเหลือเกิน ช่างก็ใจเย็นมาก ส่วนหางแล้วก็ส่วนหัวก็ยังไม่ได้ทำนะ ก็มีส่วนนี้แหละ พญานาค ปู่อนันตชัยเดชาราช ศรีนาคบุรีนะ ก็เอามาไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube นะ ซึ่งเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกเนาะ ไม่รู้ทำยังไง แต่ก่อนก็ไม่เคย มีแต่ไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กนะ คราวนี้ก็มาไลฟ์สดในช่อง YouTube เลย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ ช่องคนบุญนะ คนบุญ ช่อง YouTube คนบุญนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณสถานลานธรรมของเรา ซึ่งทุกๆ ปีเราก็จะมีงานจัดงานเนาะ ปริวาสกรรม อยู่ ณ ตรงนี้นะ พระสีวลีเราก็จะทาสีขาวไว้เนาะ ทาสีขาว แต่เนื่องด้วยองค์ที่ยังไม่ทาสีก็คือ แต่ก่อนเราก็ทาสีหมดเลย ฝั่งละสี่รูป สี่องค์ แต่มีครูบาอาจารย์สัทธมิกท่านมาขอนะ มาขอ เราก็ยกให้นะ <laughs> ยกให้ไปแล้วสององค์ แล้วก็องค์ที่ยังไม่ทาสีก็เราเพิ่งเทไปนะ เพิ่งเทไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราก็เทไปเพราะว่าพิมพ์ที่วัดเราเอง ก็รอไว้ก็เหลือทาสีเนาะ ทาสีพระสีวลีนะ ก็รอความเหมาะสมก่อน <laughs> รอความพร้อมนะ เมื่อวานเราก็ยกพระสีวลีนะ ยกพระสีวลีไปถวายวัดที่อำเภอนาแก เมื่อวานก็ยกไปถวายองค์หนึ่งนะ ก็คือพระสีวลีอยู่ฝั่งทางนี้ เราจะเหลือรอยให้เราเห็นอยู่ เมื่อวานเรายกถวายไปองค์หนึ่ง น่าจะเป็นพุทธนิมิตนะ วัดพุทธนิมิตที่อำเภอนาแก เห็นแต่รอยที่เรายกไป นี่ที่เราเห็นก็คือปู่ศรีนาคมุนีนาคราชเจ้า ก็ยังตกแต่งไม่ค่อยสมบูรณ์นะ อ่างก็ให้ล้างวันนี้ วันนี้ล้างอ่าง ทำความสะอาดอ่าง เพื่อที่จะได้ทำระบบน้ำใหม่ ก็ล้างบ่อ อาจจะเปื้อนๆ หน่อย ล้างลำธารนาคราช จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราทำถ้ำเนาะ นะ ตอนนี้เขาเลิกงานกันหมดแล้วนะ ช่างก็เลิกงานไปหมดแล้ว แต่เราก็จะเอาบรรยากาศ ของการทำถ้ำ ไม่รู้ว่าเข้าไปข้างใน ไม่รู้ว่าจะมีสัญญาณหรือเปล่านะ เพราะว่าสัญญาณข้างในจะไม่ค่อยมี ไม่มีสัญญาณ อ้าว สัญญาณหายนะฮะ เมื่อกี้เข้าไปในถ้ำสัญญาณหายเลย มันจะไม่มีสัญญาณ ในถ้ำจะไม่มีสัญญาณ <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วเนาะ ไม่ให้ไปดูบริเวณนี่แหละ ปู่ศรีนาคมุนีนาคราชนะ อันนี้เป็นปู่ศรีนาคมุนีนาคราชเจ้านะ ก็ยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่ารอบบริเวณเรายังไม่ได้ตกแต่ง เดี๋ยวเราก็จะตก <coughs> อีก 2 วัน 3 วันก่อนที่เราจะมีงานเนาะ วันที่ 21 นี้ก็มีงานบวงสรวงองค์ปู่ศรีนาคมุนีนาคราชเนี่ย องค์นี้แหละ องค์ที่เราเห็น ณ ตอนนี้ ก็จะมีพิธีบวงสรวงถวายเพลงเนาะ พอดีมีลูกศิษย์แต่งเพลง และในพิธีบวงสรวงในเย็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะ ณ วัดป่าบ้านซ่ง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารเนาะ ก็จะมีศิลปินแก้วเพทาย ก็จะได้มารำแล้วก็ถวายเสียง ณ สถานที่ตรงนี้ ถวายองค์ปู่ศรีนาคมุนีนาคราชเจ้า ณ วัดป่าบ้านซ่งแห่งนี้ในตอนเย็นวันที่ 21 ก็เจริญพรเนาะ ถ้าใครจะเดินทางมาก็ยินดีต้อนรับเนาะ ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะ 2565 ก็จะมีศิลปินแก้วเพทาย แล้วก็เป้ ภานุชัย พรสวรรค์เนาะ จากค่ายท็อปไลน์เนาะ เป้ ภานุชัย ก็จะมาร้องเพลงถวาย ร้องเพลงถวายเหมือนกันในวันที่ 21 เนาะ เอากราบนมัสการเจ้าข้าครูบาอ้อนน้อย อ๋อ เจริญพรเนาะ <laughs> วันนี้มาไลฟ์สดเด้อ ไลฟ์สดในช่อง YouTube <coughs> เพราะว่าไม่เคยไลฟ์ผ่านช่อง YouTube อันนี้เป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรก ประเดิม ประเดิม ประเดิมไลฟ์สดผ่านช่องทาง Facebook ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่า ภาพชัดหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลัง นี่ก็พื้นที่ยังไม่เรียบร้อย ด้านหลังก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร ส่วนที่ถมดินใหม่ๆ ที่เราเห็นก็คือจะทำถนนผ่านทะลุเข้าไปหลังพระใหญ่ แล้วก็เข้าไปสู่มหาเจดีย์ที่เราจะทำผ้าป่าสร้างเจดีย์ในวันที่ 21 ที่จะถึงนี้นะ เราก็จะทำ นี่ตะเคียนเนี่ยเราเพิ่งยกมา ปกติก็เขาก็อยู่ในวัดนี่แหละ อยู่เก็บอยู่ไว้นะ ข้างกุฏิเจ้าอาวาส ตอนนี้ยกมาที่สถานลานธรรมเนาะ ทางเข้ามาหาปู่ศรีนาคมุนีนาคราช ยังเรายกมาเราก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไร เดี๋ยวรอความพร้อมอีกนิดหนึ่ง เราก็คงจะมาทำความสะอาดหน้าที่ตรงนี้ คือบรรยากาศเนาะ เราอาจจะเห็นเปื้อนๆ เปื้อนๆ เพราะว่าล้างบ่อ วันนี้ล้างบ่อ ล้างบ่อปู่ศรีนาคะ เพื่อที่จะอุดใหม่ อุดรอยนะ รอยที่มันแตก เราก็จะอุดใหม่ พออุดใหม่ก็คงจะไม่รั่ว ไม่ซึม ไม่อะไรเนาะ เพราะว่ามันจะมีน้ำซึมบ้างในบ่อ ในอ่างองค์ปู่พญานาคนะ ก็จะเป็นมุมที่เรามองเห็นนะ ได้ทั้งสองตน พญานาคราช แห่งวัดป่าบ้านซ่งเนาะ องค์นู้นก็จะเป็นปู่อนันตชัยเดชาราชศรีนาคบุรี มุมนี้เราก็จะมองเห็นทั้งหมดเลย ด้านหลังพระใหญ่ไปนะ เมื่อองค์เจดีย์ขึ้นก็คงจะเห็นกันหมดในมุมนี้นะเนาะ ฉะนั้นก็เอาบรรยากาศการไลฟ์สดครั้งแรก <laughs> ผ่านทาง YouTube นะ ช่อง YouTube ของคนบุญเนาะ ของอัญญาครูบาอ่อนน้อยนี่แหละ คนบุญ ช่องคนบุญ ฝากกดติดตามด้วยนะ ก็จะมีทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระ <laughs> คลุกเคล้ากันไปเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไลฟ์ เพราะว่าแต่ละคลิปที่เราทำลงไปก็คือไปตัดต่อแล้วก็เอาลงใน YouTube ยังไม่เคยไลฟ์สด ส่วนธรรมะที่ไปแสดงธรรมที่โน่นที่นี่ อย่างวันนี้ก็ไปเข้าสถานีวิทยุ แต่เราก็ยังไม่ เราก็ไลฟ์สดนะ ผ่านช่องทาง Facebook เนาะ Facebook Live แต่เราก็ยังไม่ได้เอาลงในช่อง YouTube เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมก็คงจะเอาลงนะ สถานลานธรรมก็จะแหว่งๆ ไปหน่อยนิดนึง <laughs> เพราะว่าเมื่อวานเนาะ ยกพระศิวลีถวายไปนะ หนึ่งองค์ ก็เอาบุญมาฝากเนาะ เอาบุญมาฝากแฟนๆ <laughs> ญาติโยมเนาะ ไม่ใช่แฟนๆ ญาติโยมที่ติดตามช่องทาง YouTube นะ ช่องคนบุญเนาะ เอามาฝาก เอาบุญมาฝาก เมื่อวานก็ฝากไปทางช่องทาง Facebook แล้วนะ เอาบุญมาฝาก อานิสงส์ของการถวายพระศิวลีเนาะ ก็ขออย่าให้ทุกข์ยาก อย่าได้อับจน ทำอะไรก็ให้มีแต่คนรักคนชอบ คนนิยม ค้าขายร่ำรวย ทำกิจการงานใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง โชคบังเกิด โชคลาภร่ำรวยนะ ใน ถวายพระศิวลีไปแล้วเมื่อวานนะ ที่เราเห็นแหว่งๆ ไป ก็เพราะว่าเราถวายไปแล้วนะ ถวายไปเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้เราก็ถวายไปองค์หนึ่ง รวมๆ นะ ปีที่แล้วเราถวายพระศิวลีไปก็ประมาณสัก 10 นะ 10 องค์น่าจะได้ ถวายไปหลายวัดนะ เยอะวัดมากนะ มันก็จำไม่ได้ว่าเอาไปถวายวัดไหนบ้าง และเราก็เอาพิมพ์นะ ส่งพิมพ์ไปเทตามวัดต่างๆ ที่ท่านมีความประสงค์ที่จะเทก็ประมาณสัก 70 น่าจะ 70 องค์ได้แล้วนะ 70 80 องค์ได้ น่าจะประมาณนี้ ก็เราก็ไม่ได้นับไม่ได้เช็คเนาะ การทำบุญเนาะ แล้วก็ทำไปโดยไม่หวังสิ่งใดเนาะ ไม่หวังเป็นผลประโยชน์ แล้วเราต้องนับจำนวน ต้องตีมาเป็นงบประมาณ ต้องอะไร เราก็ไม่ได้นับอะไรขนาดนั้นนะ ทำไปก็ทำไป แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะนะ สำหรับการสร้างพระศิวลีนะ ถวาย เมื่อวานก็ถวายนาแกไปนะ นี่ก็เป็นสถานลานธรรม สถานลานธรรมที่เราประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมทุกปี 5 ถึง 15 มกราของทุกปี แต่ปีนี้เราก็มาจัดภายใน ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 26 20 วันที่ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมกัน ณ สถานที่ตรงนี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็เพิ่งทยอยกลับไปก็มี เพิ่งทยอยกลับไป นี่ก็เอาบุญมาฝากเนาะ บุญมาฝากสำหรับผู้ติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มา ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยเนาะ ช่องคนบุญเนาะ ช่องคนบุญนะ พิมพ์คอคนเนาะ คอคน แล้วก็นอหนู แล้วก็วรรคไปบุญ หรือพิมพ์อัญญาครูบาอ่อนน้อยก็ได้เนาะ อัญญาครูบาอ่อนน้อย อาจจะขึ้นวัดป่าบ้านซ่งอะไรก็ขึ้น เพราะว่าก็ทำมานานแล้ว YouTube ทำมาประมาณ 6 ปีแล้วช่องนี้ แต่ว่าไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำอะไร แต่พอดีปีที่แล้ว ช่วงเดือนพฤศจิกาก็มีศิลปินแก้วเพทายบ้าง โยมคิงดราก้อนบ้าง แล้วก็โยมเป้ภานุชัยบ้าง ท่านก็ เขาก็เล่น YouTube เนาะ เขาก็แนะนำ อ่ะ ทำให้มันเป็นสาระบ้าง <laughs> สาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างก็ธรรมดาเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็อาตมาก็จะเอาการทำงานเนาะ การทำงานที่วัดนะ เอามาฝากว่า เออ วัดทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ไม่ใช่กินแล้วก็นอนนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เออ มีงานทำ พระก็ทำงาน ทำหน้าที่ของพระ อย่างไม่ได้ไปเทศน์หรือไม่ได้ไปสอนหนังสือ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปสอนหนังสือ แล้วก็ทำงานที่วัด ทำงานก่อสร้างที่วัด แล้วก็เอาความเคลื่อนไหวในวัดนี่แหละ การทำงานวันนี้เราทำอะไรบ้าง ทำถ้ำบ้าง ขึ้นปูนองค์ปู่พญานาคบ้าง หล่อเกศบ้าง ไปเทพระบ้าง อะไรประมาณนี้ ก็คือจะเป็นกิจกรรม แต่เรื่องสวดมนต์เนี่ยยังไม่ได้เอาลง ก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกัน เรื่องไปเทศน์เรื่องอะไรก็เยอะเหมือนกัน แต่เรายังไม่ได้เอาลง ไม่ได้เอาลง แล้วก็บางครั้งบางทีเราก็ไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ไป แล้วก็ไม่ได้เอาลงในช่อง YouTube เนาะ ก็คนที่ติดตาม Facebook ก็ได้ฟังไปใน Facebook อย่างไปสถานีวิทยุก็ทุกวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร ก็จะไปที่สถานีวิทยุ ก็จะบันทึกเสียงที่สถานีวิทยุ แล้วก็ผ่านทาง Facebook Live นะ ฉะนั้นช่องทาง YouTube นี่ก็เลยไม่ค่อยได้ทำ ไม่ค่อยได้ทำลง ฉะนั้นก็เอามาฝึก ฝึกมือใหม่ <laughs> เปิดมา 6 ปี เพิ่ง <laughs> รู้ว่ามันไลฟ์สดได้นะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาดูเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศของการไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube นะ มาไลฟ์ให้ดูเป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกแหกหมานเนาะ ฉะนั้นก็คงจะไลฟ์สดผ่านช่องทางเฟซ YouTube ให้เราท่านทั้งหลายได้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฉะนั้นก็ขออาราธนาคุณงามความดีเนาะ คุณพระศรีรัตนตรัยเนาะ จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านที่ชมคลิปนี้นะ มีแต่ความสุขความเจริญนะ ก็อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใคร ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้การนั้นของท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ แล้วก็ญาติโยมที่กดติดตามช่องคนบุญนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สิ่งไหนดีสิ่งใดประเสริฐก็ขอให้จงมาเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคน ก็ขอนะเจริญพรเนาะ